วันนี้มีพัสดุปริศนาส่งมาครับผูกโบสีนี้มาด้วยเป็นสัญลักษณ์ของ Ophtus นะฮะ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นของขวัญของทาง Ophtus นะ แต่ว่ามันใหญ่มาก เฮ้ยริบบิ้นเป็นเชือกด้วยไม่กล้าตัดเลย แต่ก็ต้องตัดดิ
หรือจะตัดตรงปลายริบบิ้น
เนี่ยตัดริบบิ้นเสื้อ
ของใหญ่เกินน่ากลัว
ของใหญ่มากอะแบกกันแบบหอบแหกเฮ้ย แบกกันหอบแหกเลยฮะ นี่ก็เป็นหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยนะ เพราะว่าเป็นแว่นที่ผม tie-in อย่างสนุกสนานมาตลอดระยะเวลา นานหนึ่งนี่เหมือนเขาส่งของขวัญมาให้นะ DHL Express กล่องเบลเลอร์เลย
คืออะไรเนี่ย
อะไรวะ อาจจะเป็นแว่นจำนวน1 ล้านอัน
โอ้โห
ที่เราสามารถใส่เปลี่ยนได้เดี๋ยว แล้วเปิดร้านขายได้เลย
กระดาษก็ไม่เป็นไรค่ะเอากอไหม
ขนส่งแฟลชแต่ว่ากล่องเป็น DHL
ส่งหลายต่อเปล่า
อ๋อคือเป็นแว่นรุ่นใหม่ วิ่งไปวิ่งมาก็สะดุ้งวิ่งไปวิ่งมาก็สะดุ้งสนุกไหมลูก
ด้วยความแมวเป็นสัตว์อยากรู้อยากเห็นอยู่แล้วเนาะอ่าก็จะอยากดู
อะไรอ่ะ
คืออะไร
เป็นเครื่องผลิตแว่นแน่เลย ไม่ใช่ไม่ใช่
เก้าอี้หรืออะไร
อุปกรณ์ออกกำลังกายเหรอพี่ว่า
เดี๋ยว
หรือว่าเขาเคยฟังไลฟ์เราว่าเรากำลังแบบว่าเก็บตังค์ ซื้อพวกอุปกรณ์ออกกำลังกายอะไรเงี้ย
อืม
เท่าที่ดู งั้นเดี๋ยวเรามารีวิวอุปกรณ์ออกกำลังกายแบบใหม่ของ Ophtus นะฮะ สามารถแบบว่าออกกำลังได้นาน ไม่แสบหู <laughs> ไม่เกี่ยว โอ้ยมีดกู นั่นแมวกูกำลังจะกินกระดาษสีเหรอนะกูก็เลี้ยงพวกมึง
เออ
<laughs> อิ่มหมีพี่มันดีนะ
นางดมนางดมกลิ่น
อ๋อพอปิดปุ๊บกล่องย้วยทันทีครับผมมาแล้ว
อ่าเอาออกเลยค่ะเอาออกเลย
เอาเลย
ยกออก ระวังหนัก
จักรยาน
เออ
นึกว่าอุปกรณ์ออกกำลังกาย
กำลังบ่นว่าอยากได้จักรยานมีใบมีหนังสือข้างในด้วยค่ะ
เฮ้ย นี่ครับ Ophtus Digital Eyewear แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ อันนี้ไหมเกี่ยวอะไรกับจักรยานเนี่ย นี่เป็นสินค้าใหม่ของ Ophtus แน่เลยอะ
โอ้ my god
ไม่ใช่ นี่เดีย gladiuz KB สวัสดีครับคุณต้อมขอแสดงความยินดีที่ได้พากย์หนังลงเรื่องแรกด้วยนะครับผม โอ้โห สุดยอด หลังจากเราได้ร่วมงานกันมานานตั้งแต่ปี 2017 เนื่องในโอกาสพิเศษแบบนี้ Ophtus ขอมอบจักรยานพับได้เป็นของขวัญเพื่อแสดงความยินดีกับอีกก้าวสำคัญในเส้นทางนักพากย์ของคุณต้อมนะครับ
โอ้ my god
พับยากนิดนึงนะครับ อ๋อ หมายถึงกระดาษอันนี้ใช่ปะ ไม่ใช่ อันนี้ ตอนแพ็คส่งทางเราหาวิธีพับกันเป็นวันเลยด้วยรักจากใจเกมเมอร์ Ophtus โอ้โห
แม่เจ้า
แม่เจ้า ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ผมสนุกสนานมากในการ tie-in สินค้าของ Ophtus ในคลิปนะฮะ แล้วก็ จะอ๋อ นี่มีวิธีพับด้วย โอเค อ๋อ มันมีใบรับประกันสินค้า โอ้โห น่ารักมากอะสุดยอด
เย
นี่คือคำว่าลูกค้าผู้น่ารักของจริงนะ
้
ขอบคุณมากครับโอเค
เออ แล้วก็ต่างสนับสนุนกันละกันเนาะ
ทางเราก็จะพยายาม แทรก tie-in มาให้คนดูตื่นเต้นลุ้นว่าแม่งจะมาในคลิปไหนวะอีกต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ว้าวและแล้วก็มี คงไม่เป็นศพเนาะ
อันนี้คือชิ้นส่วนอะไร
จ๊ะเอ๋ ผู้สำรวจคนแรก
แล้วจะรีวิวยังไงให้ยายแจมปั่นรอบหมู่บ้านตอนกลางคืนตอนนี้ใช่ปะ เขามาส่งซะดึกเลย
เขาพันมาเพื่อไม่ให้มันกระแทกทุกส่วนเลยอะค่ะมันก็เลยแกะยากหน่อย จักรยานจะเป็นอย่างนี้คืออาจจะต้องกางก่อนก็ได้ค่ะอาจจะตัดง่ายกว่า
โอเค สำเร็จแล้วนะต่อเรียบร้อยใช้เวลาต่อค่อนข้าง สักพักหนึ่งใหญ่ๆแต่ว่าด้วยความเก่งกาจของหนูแจมผู้สามารถยกจักรยานได้ด้วยมือเปล่าก็
<laughs>
บื้อประเดิมแล้วบื้อประเดิม
นี
บื้อประเดิมบื้อประเดิม
่
โอเคนี่ มาทางนี้สิ ดูอะไรทำหน้า ทำหน้า
ไม่โดดลงด้วยนะ
เป็นแมวที่น่ารักมากครับอยู่เคียงคู่ผมทุกขั้นตอนเลยมึงตามมาพันแข้งพันขากูระหว่างประกอบเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย โดดไปซะแล้วโถ
ดูรถโอ้โห
อ่ะเปลี่ยนกะมาใหม่ มอคค่ามาใหม่
ขอบคุณนะคะ
มอคค่านักสำรวจขอบคุณมากครับผมอันนี้เดี๋ยวลองหนูลองขึ้นปั่นดูไหม
นะ
นี่สุดยอดครับขอบคุณทางออปตัสมากนะฮะอยู่ในช่วงย้ายของเข้าบ้านพอดีมีจักรยานคันแรกของบ้านเลยดีกว่าแม่ดิจักรยานคันแรกในชีวิตผมเลยดีกว่ามั้งเนี่ย ยังไม่เคยซื้อจักรยานนะใช่
จริงดิว้าว
ยังไม่เคยมีจักรยานมาก่อนนี่เป็นจักรยานคันแรกในชีวิตเลยนะฮะ
<laughs> แมวผู้ชอบสำรวจ
ขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็ขอบคุณทางออฟตัสแล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยฮะเพราะว่าได้ทุกคนช่วยสนับสนุนนี่แหละเราถึงได้มีวันนี้จริงๆขอบคุณมากครับขอบคุณครับเจอกันฮะ ดีครับขอบคุณคนดูแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเร็ว บ๊ายบายบ๊ายบาย เขาออกแบบมาให้จับถนัดมือมากเลยอะ
แล้วก็แข็งแรงด้วยนะเพราะว่ารับน้ำหนักยายแจมตอนปั่นเมื่อกี้
ใช่
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นน้ำหนักพี่ก็รับได้ <laughs> ไม่ <laughs> มาเอ๊ะ อะไรวะ
โอ้ my god
โอ้โห โอ้โห แม่ ม่านกู ม่านเพิ่งติด
เพิ่งเห็น
โอ้โห โอ้โห ไอ้ทำกับไอ้ลายเมื่อมันสองคนรวมกันมันทำลาย ไม่ใช่กูตื่นเช้ามามึงรถจักรยานสภาพเละนะเนี่ยมึงโดนแน่นอนมึงโดนจับอดข้าวแน่นอน <laughs> มองเลิกลักกันหมายความว่าไงวะหมายความว่าไงวะพาฆาตกรไปชี้ตัวใช่ป่ะครับ นี่ใช่ฝีมือคุณดำป่ะครับ